ครับสวัสดีแฟนเพจลูกสาวหล่าสู่ขู่สุคนมื้อนี้กลับมาบ้านนำกำอีกแล้วครับพี่น้องพอดีมาพ้อ ตาเล่ากำลังหด มันเผาอยู่ครับก็เลยเข้าไปคุยกับเล่าขออนุญาตเล่าถ่ายคลิป ปันพี่ปันน้องผู้บ่เคยเห็น อ่า สวนมันเผา แบ่งปันกันเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนี่เป็นคลิปที่สองแล้วครับที่ผมมาถ่ายคลิปมันเผา ผมก็เลยถามตาแล้วว่าตาว่า มันเผานี่หดน้ำ มือละจักเทื่อผมว่าตาเราก็ว่าไหวบักหลาเอ้ย หดอาทิตย์ละเทื่อพุ่นได้ล่ะว่ามันเผานี่ คันว่าไปหด มือละสองเทื่อก็ห่วยตาว่าย้านมันอั่น เป็นรากเน่าโคนเน่าพู้นแหล้วเราว่าเออก็สิแม่นความลาวเพราะมันพืชพวกนี้มันสิอยู่ อ่า ใต้ดินเนาะ ถ้ายิ่งน้ำขังน้ำแช่ไว้เดี๋ยวมันก็สิ เฮ็ดให้เป็นโรครากเน่าโคนเน่าแล้วว่า นี่บรรยากาศดีขนาดนี้ครับพี่น้องเบิ่งผมสิถ่ายอ่ารอบๆสวนลาวให้เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศโอ้ย อีกฝั่งหนึ่งนี่ติดน้ำโขงเลยพี่น้อง อากาศเย็นเย็นสบายเลยครับอากาศบ่อากาศสิบ่บ่ร้อนเลยครับพี่น้อง ผมถามตาแล้วว่าแล้ว ยามเมษาร้อนบ่ตาอยู่บ่แล้วว่าบ่ค่อยร้อนเดะแล้วว่า เดี๋ยวเจ้าผ่านมาช่วงเมษาจะมาเล่นนอนเล่นกับเถียงตาก็ได้เด้อเย็นเย็นแล้วว่า เออเบิ่งโลดครับบรรยากาศโอ้เขาเจ้ามีความสุขอันนี้ อ่าเจ้เพิ่น อันนี้เจ้เพิ่นกำลังกวาดอัน ใบมันเผาอยู่ครับพี่น้อง ผมก็สงสัยห้วยเจ้ว่า ว่ามันเจ้าเอาไปเฮ็ดอัน ปุ๋ยหมักบ่ใบมันกับเครือมันนี่ โอ้ยบ่แล้วเราว่าเอาให้งัวแล้วว่า งัวกินมักนี่แล้วว่า มันมันมันกินแล้วมันอ้วน ผมก็เลยได้โอกาส เจ้ว่าเจ้าลองขุดมันเผาให้ผมเบิ่งได้นะครับผมบ่บ่เคยเห็นตอนขุดจักเทื่อเลาก็ว่ามันสิยากหยังเสียมก็เอามาอยู่แล้วว่า เราก็เลยจัดให้เลยครับขุดให้เบิ่งเลยนี่ยกให้ยกขึ้นยกขึ้น เบิ่งดูพู้นน่ะเลาพู้นขุดไวเด้เลาครับ ผมว่าสิลองขุดเบิ่งอยู่ครับแต่ว่าย้านสับหัวมันเผาเพิ่นนะ <laughs> ก็เลยปล่อยให้เจ้เลาจัดการเลยพู้นน่ะ ห่วยมันคือมีแต่หัวใหญ่ๆแท้ล่ะเจ้ผมว่าห่วยเลาว่าหัวละเป็นโลก็มีเด้อเลาว่า เอ้าขุดให้เบิ่งแหน่หัวละเป็นโลเป็นจั่งใดเลาว่า ผมบอกเลานะเดี๋ยวสิขุดให้เบิ่งถ้ามึงท่าจักหน่อยเลาว่าหัวนี้บ่แม่นก็สิแม่นหัวหน้าพู้นล่ะเลาว่าอึ๊บห่วยยังบ่แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเลาว่าห่วยๆๆเลาว่าอยู่ไสหัวละโลเลา นี่เลาว่านี่บ่ฮอดก็เกือบแล้วว่าหัวนี่บักใหญ่เลยเลาว่า โอ้ยเลาว่าบ่ขายหน้าผู้ขุดตัวนี้เลาว่า นี่อันนี้ก็บักใหญ่เลาว่าพู้นน่ะ โอ้พี่น้องใหญ่อีหลีครับพี่น้องแต่ขนาดผมยืนผมยืนห่างเลาประมาณเมตรกว่าๆนี่ครับที่ผมถ่ายนี่ มันก็เลยเป็นลักษณะหัวค่อนข้างหัวน้อยนะแต่ว่าหัวจริงๆแล้วผมประมาณแปดขีดขึ้นนะ บักหัวใหญ่นะประมาณแปดขีด หัวละโลก็มีครับ แต่ว่าผมเห็นแล้วก็โอ้เป็นตาดีใจนำเพิ่นครับพี่น้อง นี่หัวนี่ก็ใหญ่ครับหัวนี่เกือบโลพู้นล่ะผมว่านี่ครับพี่น้องเนาะก็หลังจากที่ขุดหัวมันโชว์ผมแล้วก็บัดนี้ก็ เพิ่นก็เก็บใบพอแล้วเพิ่นก็สิห้วยเอาไปให้งัวตั่วเพิ่นว่าเอาลูกสาวหล่า เจ้าตามเจ้มาเลยเพิ่นว่าเอ้ายูมาให้แหน่ก่อนสิมานำกันนี่เอ้า ผมก็ยูล้อไปพาดรถมอเตอร์ไซค์ให้เลา เอาขึ้นเอาแล้วข้อยสิไปจั่งใดล่ะบาดนี้ข้อยถามเลาเลาก็ว้ายแล่นนำก้นตั่วเลาว่าแล่นตั่วแล่นตั่ว โอ้ยจำเป็นล่ะครับแล่นขึ้นตะฝั่งแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยพู้นไป ไปพี่น้องตามผมมา เฮาพากันไปเบิ่งเลาเอาให้งัวงัวเลามักกินบ่ ไปแล้วก็ขี่บิดขึ้นตะฝั่งโขงครับพี่น้องมาฮอดเลาก็มาเทให้งัวเลาเลย ผมแล่นบ่ทันเลามาฮอดเลาเทอั่นให้งัวเลากินแล้วครับพี่น้องนี่เห็นบ่ งัวเลาก็กินดีอ้วนดีครับตาแพงขนาดงัวน้อยเลาโอ้ย พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคักครับ ชีวิตเขาเจ้าแบบมีความสุขครับเบิ่งแหละครับเอาครับพี่น้องคลิปนี้ สั้นๆครับฮักแพงแบ่งปันครับสำบายดีสู่คู่สู่คนสวัสดีครับ